คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ เกียร์ออโต้ แปด สปีด ก็เป็นเครื่องยนต์ที่มา จำหน่ายนะตอนนี้ฮะก็คือมาแทนเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ การออกตัวอัตราเร่งแซงทุกอย่างทำได้ดีกว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ก็คือลูกค้าเลือกล้อนะครับ ก็คือเป็นล้อเขากวางนะครับ คอนเซ็ปต์ของลูกค้าก็คือต้องการใส่ล้อโหลดแล้วล้อไม่ล้นนะครับ ล้อคันนี้ก็คือขนาดความกว้างอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว รัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด นิ้วนะครับ คันนี้ก็คือเนี่ยฮะผมถ่ายให้ชม ล้อไม่มีล้นจากนอกตัวถังนะครับนี่ฮะล้อจะอยู่ในซุ้มแบบนี้นะครับ ก็ลูกค้าบอกว่า ทำยังไงก็ได้ให้ล้อไม่ล้นนะครับ อันนี้คือจัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการก็คือใส่เป๊ะเลยฮะล้อไม่ล้นเนี่ยรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับ หน้าหลังใส่ล้อเท่ากันยางเท่ากันนะครับ ล้อแปดครึ่งแล้วก็ ยางสองหกห้าสี่สิบสิบแปดเนี่ยครับ ส่วนมิติของการโหลดนะครับ เนี่ย คันนี้ก็คือโหลดหน้าก็คือโหลด สองนิ้วนะครับ แล้วก็ด้านท้ายโหลดสี่นิ้ว ก็คือจัดทรงให้แบบนี้นะครับ ลูกค้าต้องการ ความเตี้ยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการ สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือจะ เตี้ยกว่านี้ แต่ถ้าเตี้ยกว่านี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะ limit ของรถแบบนี้ก็คือหน้าสองหลังสี่ผมว่าก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ